Sean on the beat.
กูแรปตั้งแต่อายุ13สงสัยอะไรให้เข้ามาถามตอนนี้กูเหมือนกระฝูงฉลามที่พร้อมลงสนามไอ้พวกคนที่เข้ามาถามไอ้คนที่เข้ามาหยามเดี๋ยวกูก็ฟาดด้วยไม้หน้าสามไอ้พวกที่เข้ามาประนามอ่ะ ไอ้พวกคอยแต่วิจารณ์น่ะแม่งมันน่ารำคาญมึงรู้ไหมว่าเมาคีมันล่าสัตว์โย แต่พวกมึงมันมีแต่เหตุแต่หมัด พวกมึงมันต้องโดนกำจัดอย่ามาใกล้กูไอสัตว์กูกลัวติดหวัดอ่ะมันน่ารำคาญสัสๆอย่า
Yeah ให้เข้ามาถามพวกนินทาเขาเรียกว่าหมา ถ้าสงสัยอะไรให้ถาม น้องกูมาแบบฝูงฉลามเหมือนกับมวยพร้อมลงสนามที่สุดในสยาม เจอกูปะหารไม่ได้มาปะยางรักกูมาปะปะมึงเจอกูจัดการน้องกูขอแบบจัดจ้านพวกนินทาต้องรีทางและกูมาแบบคำรามพวกนินทากูรำคาญรักกูเดือดประจามมาเตะส่งไปอังคารกูเสิร์ฟศพมาเป็นดังศพผ่ากระบาลโหกูส่องไปที่ head มึงเจอกูช็อตไปที่ head มึงกลายเป็นศพเรียกว่า dead พี่น้องเรียกกูว่า the best and now you see in the place head is out พวกมันแรงพวกขี้ขลาดพวกตาแดงพวกกูเช็ด in my gang แวนแวนและคำกูแรงแรงพวกมึงไม่จันจันนี่เราว่าแดนแดนเรียกเราว่าแก๊งแก๊งเปิดตัวนี่แชมแชมเห่อหมดก็แฟบแฟบเกิดใหม่ก็แจ๊บแจ๊บปืนได้ก็แก๊กแก๊กสั่งเงินก็แปะแปะไปเธอจะแบงแบงพกมาเป็น backpack เรียกกูว่านักแรปที่แสลงไม่ใช่เสลดจะล่างหรือว่าจะบนคุณค่าของคนไม่ใช่ที่เกรดอะ
Sean on the beat.